คนแก่ก็ทำได้ บายยายนภา วันนี้นะคะ จะมาเล่าเรื่อง คำสาบาน เรื่องคำสาบานนี่จริงๆได้นะคะ ทำอะไรต้องระมัดระวังคิดให้รอบคอบ หมายถึงว่าให้มีศีลมีธรรม มีศีลมีสัตย์ ก่อนจะไปฟังนะคะ ช่วยกดติดตาม อ่านหนังสือในลิงก์ของยายนะคะ กดเข้าไปในลิงก์ก็จะเจอบาร์โค้ด ใส่เข้าไปใน ไลน์ ก็จะได้อ่านหนังสือ เจอไลน์ของยายนะคะ คุยกันได้นะคะ คุยกันได้มีเรื่องอะไรคุยกันได้ค่ะ ยินดีเต็มใจมากเลยค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่านั่นก็แถบบ้านยายเนี่ยก็จะ เลี้ยงวัวกัน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่ คือเลี้ยงเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ คนจะเลือกทำอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพเลี้ยงสัตว์ ส่วนใหญ่สมัยนั้นน่าจะเลี้ยงวัวกันนะคะ อืม ก็ อยู่ในสังคมก็ต้องมีอะไร ไอ้อะไรมีปัญหากันบ้าง ก็คือลุงดำเนี่ยเลี้ยงวัวอยู่ ลุงดำก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรก็มานั่ง เอ่อเลี้ยงให้ว่ามาปั้นจากวัวตัวที่หนึ่งมีลูกมีอะไรก็จนกระทั่งเป็นฝูงใหญ่ ของแกเอง แต่ว่ามีคืนหนึ่ง วัวถูกต้อนขโมยค่ะ มาขโมยไป ลุงดำก็ ได้ยินแต่ว่ามันสายไปซะแล้ว หมายถึงว่า กว่าจะได้ยินวัวเนี่ยได้ถูกต้อนไปแล้ว แล้วก็ ลุงดำก็ตาม แต่ว่า ก็พอจะเดาได้ ว่าคนที่มาต้อนของแกเนี่ยคือใคร แต่ว่ามันไม่ชัดเจน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปบอกกำนัน ไปแจ้งกำนัน กำนันก็บอกว่า คือ แกประเมินว่าคนที่ขโมยไปเนี่ย เป็นคนของกำนัน ด้วย เป็นเด็กกำนัน คือหมายถึงว่าคนที่ทำงานอยู่กับกำนัน เออ นั่นแหละค่ะ กำนัน เอ่อ ลุงดำบอกแกเห็น แกจำได้ แต่ว่ามันไม่ชัดเจน เพราะมันเป็นกลางคืน อืม กำนันก็ออกรับแทนเลย ว่าไม่ เมื่อคืนเนี้ย ไอ้นี่เนี่ย มันอยู่กับ กำนันตลอดเลย ตีหนึ่งยังอยู่เลย เพราะว่าคุยกัน นั่งคุยกันอยู่ ว่าอย่างเงี้ยค่ะ ลุงดำก็ ไปไม่เป็นเลย ไม่รู้จะยังไง บอก ในเมื่อกำนันเป็นผู้ เอ่อเป็นคนตัดสินและบอกว่า การันตีว่าเขาอยู่เงี้ยค่ะประกันว่าไอ้ ไอ้เนี้ยคนขโมยเนี่ยอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านกำนันไม่ได้ไปขโมย แกก็ ไม่รู้จะยังไงแกก็เลยพูดว่า ถ้าอยู่จริงก็แล้วไป แต่ถ้าอยู่ไม่จริงอ่ะ แกแก ขอให้แกตาบอดนะ เพราะว่า แกบอกกำนันแกบอกแกเห็นแกอยู่ก็เห็นอยู่ว่าไอเนี่ยอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่บ้านแกอยู่ บ้านเขานี้ใหญ่โตนะคะ มีบริเวณบ้านเยอะเพราะว่าเป็นผู้ มีอันจะกินนะว่างั้นเถอะ ลุงดำเขาบอกถ้าเห็นถ้าอยู่จริง ก็แล้วไปแต่ถ้าไม่อยู่ ให้แกตาบอดนะ ให้กำนันตาบอดนะ กำนันบอกเออ ตาบอดก็ได้ให้ตาบอดเลย อืม เนี่ย ไม่ช้าไม่นานเลย ไม่ช้าไม่นานเลย กำนันตื่นมา มองไม่เห็นสองข้าง สมัยนั้นนะบ้านกำนันเป็นบ้านเดียวที่มีรถมีรถยนต์ขับ ลูกๆเขาอะค่ะรีบพากำนันไปหาหมอ หาทันทีเลยในวันในในเช้าที่ตื่นมาแล้วมองไม่เห็นนะคะ ปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นเบาหวานขึ้นตา แล้วส่วนอะไรก็ไม่รู้ที่สำคัญในตาเนี่ยถูกทำลายไปแล้ว ไม่สามารถจะแก้ได้ อืมนั่นแหละค่ะ กำนันก็ตาบอด ตั้งแต่วันนั้นมา ใช้ชีวิตตาบอดอีกนานด้วยไม่ใช่มาตายเลย นั่นฮะ เป็นแรงของคำสาบานไม่ได้จุดธูปจุดเทียน ก็เลยเป็นที่โจษจันเป็นที่รู้กันของในหมู่บ้าน ว่า กำนันเนี่ยตาบอดเพราะอะไร ก็ ก็เชื่อกัน ตามแรงกรรม แรงคำสาบาน หนึ่งก็คือ มันเกิดขึ้นในครอบครัวของยายเองนะคะ ก็บ้านยายนี่มีลูกสาวเจ็ดคน ก็เลยมีเรื่องเยอะ ก็มี อืมคู่หนึ่ง คือผัวเมียกันเนี่ยนะ เจ้าผัวเนี่ยก็ ไปทำงานต่างจังหวัด ซึ่งเดิมทีเขาก็ทำงานต่างจังหวัดอยู่แล้วแล้วเขาก็มาแต่งงานกันฝ่ายหญิงก็ทำงานน้องยายก็ทำงาน ไม่หัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นทำงาน ต่างคนต่างทำงาน ปรากฏว่าก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า ไอ้ชายหนุ่มคนเนี้ย ไปมีคนอื่น ซึ่งแม่ยายอ่ะ หมายถึงคุณแม่ของยายอ่ะ รับไม่ได้ ก็มาบอกลูกสาวตัวเองแล้วก็ ปรากฏว่า มันเป็นการ ยายเนี่ยหมายถึงแม่เนี่ยแม่แม่ของยายเนี่ยจี้จุดพูด จน คือหมายถึงว่า พอพอมีคนมาพูดมากๆเนี่ยคนที่ฟังเป็นไงฮะก็กดดัน แล้วแกก็รับไม่ได้ด้วยแกไม่ชอบเรื่องอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็วันที่ ฝ่ายชายกลับมามาบ้าน ฝ่ายหญิงก็บอกว่า ไปมีคนอื่นเหรอ เขาล่ำลือกันเนี่ย บอกไม่มี อ่ะ ถ้าไม่มีจริงสาบานนั่งคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้เลย ยกมือขึ้น ตอนนั้นน่ะไม่มีพระพุทธรูปอะไรด้วยแต่ยกมือขึ้นไหว้ เป็นรูปของมีรูปพระแต่เป็นพระของที่บ้านพระสงฆ์ค่ะรูปพระสงฆ์ อยู่ บอกว่า ก็ พูดนำว่า ถ้า นอกใจไปมีคนอื่นเนี่ย ขอให้มีอันเป็นไปตาย ยังทรมานที่สุด แล้วเขาก็เปลี่ยนว่าโอ้ไม่เอา เอาตายทันทีทันใด ถ้าฝ่ายชายเขาก็บอกว่าถ้า ลูกไปมีคนอื่นก็ขอให้มีอันเป็นไปตายทันทีทันใด ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเขามีหรือเปล่า แต่ว่า คนเล่า เล่ามา บอกมาคนที่บอกนะคะ เออ พอถึงเวลาต้องไปทำงานแล้ว หมายถึงว่า ต้องวันจะกลับไปทำงาน เขากลับไปแล้วก็ไม่เคยได้มาอีกเลย เพราะว่าไปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะ ทันทีทันใดด้วย แล้วก็ตายแบบทันทีทันใดด้วย ไม่ได้มาต้อง รักษาหรืออะไรทั้งสิ้นเลยค่ะก็เป็นการจากไปแบบ ปัจจุบันทันด่วน แต่ว่าเบื้องหลังจริงๆมีการมีการสาบานกันเกิดขึ้น นั่นแหละค่ะ ยายก็มาเล่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ฟังว่า คำสาบานเนี่ย เป็นจริงได้นะคะ พระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าในโลกนี้ มีอะไรอีกมากมายที่ แปลก มหัศจรรย์ แต่ท่านน่ะจะไม่เอามาสอนหรือเอามาบอก เพราะว่าไม่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ สิ่งที่ท่านตรัสออกมาพระพุทธเจ้าตรัสออกมาทุกอย่าง จะต้องเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ดังนั้นเราจะเจอสิ่งที่ แปลกแล้วก็ มีความเป็นไปได้ทั้งที่ไม่มี คือหมายถึงว่ามันไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรที่จะมาบอกเล่า หรือว่า ประกอบ คำพูดของเราได้ นอกจากความเชื่อแล้วก็ คนที่ประสบพบเห็นจริงๆจึงจะรู้เหมือนกับการศึกษาธรรมะอะฮะ พระพุทธเจ้าบอกเลยนะคะตรัสไว้เลยว่า มันเป็นปัจจตังเวทิตโพเวนยูหิ ผู้รู้ย่อมรู้ได้เฉพาะตน นั่นแหละค่ะ ถ้าเราประสบพบเห็นอะไร อย่าคิดว่ามันจะไม่มีในโลกนี้นะคะ มีค่ะ แต่ท่านพระ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสไว้ให้เราฟังเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ ท่านจะ เทศเฉพาะหรือบอกกับเรา เป็นเรื่องของการพ้นทุกข์เท่านั้น นี่แหละค่ะ ยายเอามาเล่าให้ฟังว่า แม้กระทั่งคำสาบาน ก็ เป็นจริงได้เหมือนกันแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่มหัศ